หลังจากที่เราเย็บประกอบกระต่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้แปรงปัดไหมพรมนะคะ มาสางขนกระต่ายให้มีความฟูนะคะ เราก็จะสางให้ทั่วทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ตุ๊กตาสัตว์ที่ใช้ไหมขนสัตว์ถักแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสางเราก็จะทำแบบเดียวกันเลยนะคะ สางแบบเดียวกันให้มันมีความฟูฟู ตอนที่เราสางนะคะ ในรอบแรกนะคะ เราก็จะสางแรงกว่าปกตินะคะ เพื่อที่จะให้ขนของมันนะคะ ฟูออกมานะคะ สางทุกซอกทุกมุมนะคะ ตามซอกคอ ซอกหู ท้องแขน ก็สางให้ฟูก่อนค่ะ ไหมขนสัตว์ในคลิปที่เราถักนะคะ ที่เราทำให้ดูตอนนี้นะคะ มันจะเป็นไหมแคชเมียร์นะคะ เป็นไหมของแพะแคชเมียร์ คือมันจะมีความนุ่มนะคะ เราใช้ไหมขนสัตว์สองชนิดก็จะมีที่เป็นแคชเมียร์กับเป็นไหมขนมิงนะคะ แคชเมียร์มันจะนุ่มกว่า ก็คือตอนนี้เราสางขนแคชเมียร์อยู่ใช่ไหมคะ มันก็จะฟูแล้วก็นุ่มๆขึ้นมานะคะ การสางขนก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ หลังจากที่เราเย็บส่วนประกอบทุกชิ้นติดกันแล้วนะคะ หลังจากที่เย็บจมูกเย็บท้องของสัตว์นะคะ ติดแล้วเราถึงจะมาสางขนนะคะ แต่ถ้าเป็นทำแมวนะคะ ทำแมวเราจะสางขนก่อนแล้วค่อยปักหนวดของแมวนะคะ หลังจากที่สางขน พอสางจนฟูเราจะได้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือขนของน้องก็คือฟูฟ่องแบบนี้เลยนะคะ ก็ฟูแบบไม่เป็นระเบียบนะคะ มันจะมีขนส่วนเกินอยู่เยอะมากนะคะ ให้เรานำกรรไกรนะคะ มาเล็มขนส่วนเกินนั้นออกนะคะ ก็คือขนของสัตว์นะคะ มันจะไม่ได้ยาวเกินไป มันไม่ยาวมาก เราต้องการให้มันเป็นขนที่ฟูฟูแต่ว่าเป็นขนที่อยู่ติดกับตัวของสัตว์นะคะ ก็คือไม่ได้ฟูออกมาจนเกินไป ถ้าแบบมันฟูล้นออกมานะคะ ให้ใช้กรรไกรเล็มจุดนั้นนะคะ ให้หมด ก็คือเล็มทุกซอกเหมือนเดิมนะคะ ตรงไหนที่มันยาวเกินให้ให้เล็มออกเลยค่ะ แต่ตอนที่เล็มต้องระวังให้มากนะคะ เพราะว่ากรรไกรมันคมมาก ระวังจะไปตัด ไปตัดไหมที่เราถักไว้นะคะ ต้อง ต้องระวังไม่ให้ตัดนะคะ ถ้าไปตัดก็คือมันจะหลุดออกเลยนะคะ เราจะไม่ไปตัดไหมเลยนะคะ เราจะเล็มเฉพาะขนที่มันออกมานะคะ ที่มันยาวเกิน หลังจากที่เราเล็มขนจนทั่วตัวแล้วนะคะ เราก็นำแปรงนะคะ มาปัดซ้ำอีกทีนะคะ เพราะบางทีแบบขนมันจะยุบลงไปสักหน่อยก็ ปัดซ้ำ แต่ว่าครั้งนี้จะไม่ได้ปัดแรงเท่าครั้งแรกนะคะ ก็คือจะปัดเบาๆเพื่อสางให้ฟูนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรเล็มขนซ้ำนะคะ ที่ มันเหลือจากการปัดครั้งที่สองก็คือมันก็จะมีออกมาอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เล็ม เล็มนิดหน่อย พอเสร็จแล้วมันก็จะได้ตามรูปนี้นะคะ ให้ดึงออกนะคะ ถ้าอันไหนมันยังติดค้างอยู่ขนมันยังติดค้างอยู่ที่เราตัดแล้วมันค้างให้ให้ใช้มือดึงออกได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เคยทำไว้นะคะ ที่แปรงขนแล้วก็จะมีขนฟูนิดหน่อยนะคะ เป็นไหมชนิดเดียวกัน